เทวดาเคยทูลถามพระพุทธองค์ว่า บุคคลให้สิ่งใดจึงชื่อว่าให้กำลัง ให้สิ่งใดจึงชื่อว่าให้วรรณะ ให้สิ่งใดจึงชื่อว่าให้ความสุข ให้สิ่งใดจึงชื่อว่าให้จักษุ และบุคคลเช่นไรจึงชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง พระบรมศาสดาตรัสตอบไว้ว่า บุคคลให้อาหาร ชื่อว่าให้กำลัง ให้ผ้า ชื่อว่าให้วรรณะ ให้ยานพาหนะ ชื่อว่าให้ความสุข ให้ประทีปโคมไฟ ชื่อว่าให้จักษุ ให้ที่พักพิงอาศัย ชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ผู้ที่พร่ำสอนธรรม ชื่อว่าให้อมฤตธรรม คือธรรมอันไม่ตาย ธรรมะจากพระโอษฐ์นี้เตือนใจเราว่า แม้การให้วัตถุมีคุณค่า แต่การให้ธรรมะยิ่งเป็นยอดแห่งทานทั้งปวง คติธรรม ให้ทรัพย์ได้อานิสงส์ในโลก ให้ธรรมะยกระดับจิตวิญญาณเหนือโลก สาธุ